สวัสดีค่ะ ปาริดานะคะ วันนี้เรามาดูมะม่วงกัน มันชื่อพันธุ์เจ้าพระยา ปาริดาเพิ่ง ก็เคยเห็นผ่านหูผ่านตาแหละ แต่ไม่เคยซื้อมากินนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปาริดาจะลองชิมมะม่วงพันธุ์นี้ เรียกว่ากินสุก คือปกติตามที่เห็นในรูปในวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะกินดิบกันนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ เรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็บอกเป็นมะม่วงพันธุ์โบราณของไทยแต่ปาริดาไม่รู้จักไม่เคยกินที่บ้านไม่เคยมีนะคะ เรามาดูกัน
ปอกกันเลย ลองดูลองดู กลิ่นเฉพาะตัวปาริดาว่ามันกลิ่นคล้ายๆมะม่วงใหญ่นะมะม่วงใหญ่แต่มันนอกโอ้เนื้อสวยสวยของจริงนี่เหลืองทองสวยกว่าในวิดีโอนะคะ สวยงามมากเลยอุ้ยไหวไหมไหวไหมมีแต่บาดมือไหมบาดเอาง่ายๆเลยลองชิมตรงหัวมันก่อนเลยเนาะหัวมันสุกจัดนะใช้ได้ใช้ได้เต็มปากเต็มคำขอโทษนะคะที่ไม่สุภาพ ใช้มีดห้ามเลียนแบบเด็ดขาดเราเป็นผู้ใหญ่เนาะเรากินอย่างระมัดระวังระวังสุดๆความหวานเหรอ ถ้าเทียบกับน้ำดอกไม้มันก็เทียบกันอ่ะสมมติว่าน้ำดอกไม้ 100% เนี่ย อันนี้คือให้70ประมาณ 70% แต่เราก็ถือว่าโอเคกินแล้วไม่แบบไม่เครียดมากเพราะว่ามันไม่ได้หวานจัดเราไม่ต้องกลัวน้ำตาลขนาดนั้นกินเป็นอาหารว่างแทนที่จะเป็นขนมแล้วก็กินมะม่วงผลไม้อย่างมะม่วงอย่างนี้เขาก็จะมีวิตามินอะไรของเขาบ้างนะฮะมีพฤกษาเคมีของเขาแต่ก็มันไม่แพงอ่ะซื้อมาลูกนี้20 บาทโอเคขอบคุณมากนะคะที่มารับชม Thanks so much for visiting my channel.